มาถึง โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภูป่าเปาะนะครับ บ้านผาหวายนะครับผม มาถึงเมื่อกี้นะครับมา เราก็มาเข้ามาดูมาช้างมีช้างนะครับ อ่ามีเสียงด้วยนะครับ
แต่มันเห็นทางทางตัว มันเห็น
เห็นเห็น
มันแบบ มันยังมันปาก
นี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ มาบวชอุปสมบทลุงแล้วก็เลยผ่าน พากันมาเที่ยวนะครับ
ถ้าข่อยว่าให้ลูกข่อยสิเสียดายบ่ เอาไหมเอาไหม พี่ร้องจับ เอาเอา พี่ร้องจับเลย พี่ไปจับเลย
อ่าไปยืนเข้าไปเข้าไปลูก อ่าส่งเสียงด้วยนะครับช้างนะครับเนาะ
เอาเลยเอาเอาเหมือนเมื่อกี้
อ้าว ช้างส่งเสียงแล้วนะครับต่อไปเป็นเสือนะครับผม
เสือ แล้วก็มาลาย
ครับต่อไปพาดูเสือนะครับ โอ
เสียมึงไม่เสียง
้ส่งเสียงคำรามใหญ่เลย
ไฮ
ไทเกอร์
ให้ให้แน่ให้อีกให้อีก ไม่เสีย จะไปปะ ว้าว ให้อีก
ครับต่อไปเลยครับ ก็จะมีม้าลายนะครับมาลูก
เหมือนม้าสวนสัตว์
มีม้าลายครับ ไม่ใช่สวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ อ่ายีราฟด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรา
อ่าข้างนอก
อ๋ออะไรเดี๋ยวเขาถึงได้
ข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างนอกนะครับเป็นสวนน้ำนะครับคล้ายๆกับสวนน้ำแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับ
ถ่ายมาลายไหม
เราจะถ่ายรูปได้นะครับ น้ำตกทั้งวันนะครับ
ถ่ายได้รัวๆถ่ายได้รัวๆใจไป ว่าแล้วต้องเป็น
ข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ